สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับลลินนะคะ สำหรับคนที่พูดให้กำลังใจตัวเองไม่เก่ง ฟังคลิปนี้จบไปแล้วฝึกพูดกับตัวเองได้เลยทุกวัน หรือจะฟังก่อนนอน ระหว่างกินข้าว อาบน้ำ ขับรถ ตอนที่กำลังไปทำงาน ฟังเพลินๆได้ทุกวันเลยค่ะ บอกกับตัวเองทุกวัน และลินเชื่อว่าคำพูดในคลิปนี้จะทำให้ทุกคนมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแน่นอน ฉันคือคนเก่ง ฉันคือพลังบวก ฉันกำลังเติบโต ฉันกล้าที่จะลงมือทำ ฉันคือคนที่ลงมือทำ ฉันคือคนที่เมื่อคิดจะทำก็จะทำให้ถึงที่สุด ฉันมีพลังที่จะทำทุกสิ่ง ฉันมีพลังที่จะทำทุกอย่าง ฉันมั่งคั่ง ฉันมีพร้อมทุกอย่าง ฉันพัฒนาและเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันเข้าใกล้ความฝันขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณทุกอย่าง เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นรอบตัว ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการ ฉันกำลังเป็นคนใหม่ที่แตกต่างจากเดิม ฉันเอาชนะทุกเรื่องได้อย่างง่ายดาย ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา ฉันทำได้ ฉันทำทุกอย่างให้เป็นไปได้ ฉันเป็นกำลังใจให้กับทุกคน ฉันปลอดภัยได้รับความรักและได้รับการปกป้อง ฉันทำสำเร็จ ฉันเข้าใจกฎแห่งแรงดึงดูดและกำลังลงมือทำอยู่ ฉันกำลังได้รับ ฉันมีชีวิตที่มั่งคั่ง ฉันมีชีวิตที่ปรารถนา ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันพบเจอแต่คนที่ดี ฉันเป็นความสุขให้กับทุกคน ฉันเหมาะสมที่จะได้รับสิ่งที่ดี ฉันเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ฉันเต็มใจช่วยเหลือผู้อื่น และผู้อื่นก็เต็มใจช่วยเหลือฉัน ฉันมองโลกในแง่บวก ฉันเป็นคนที่มีความคิดแบบพัฒนาได้ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันพาตัวเองไปในที่ที่ดีขึ้น ฉันมีอิสระ ฉันเป็นได้ในแบบที่ฉันต้องการจะเป็น บอกกับตัวเองทุกวันแบบนี้ แค่วันละ10ประโยคจากในคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ติดต่อกันทุกวันเป็นเวลา1เดือนนับจากนี้ แล้วจะเห็นว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลลินด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ